สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาร่วมสวดพระคาถามงกุฏพระพุทธเจ้าทั้ง 9 จบ ด้วยความตั้งใจบริสุทธิ์ ก่อนจะเริ่มสวด ขอเชิญทุกท่าน ตั้งจิตใจให้นิ่ง ตั้งสมาธิ และระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ สำหรับท่านที่ต้องออกจากบ้าน หรือเริ่มวันใหม่ แนะนำให้สวดตอนเช้า จะช่วยเสริมเป็นเกราะคุ้มครองตัวเอง แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตราย และเสริมสิริมงคลตลอดวันค่ะ พระคาถามงกุฏพระพุทธเจ้า เป็นพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยคุ้มครองป้องกันภัยและเสริมโชคลาภ ไม่ว่าจะเปิดฟังเพียงครั้งเดียว หรือฟังทุกเช้าเย็น ก็จะเกิดบุญกุศลความสงบและพลังชีวิต เมื่อจิตสงบใจมั่น เราก็พร้อมเริ่มสวดพระคาถามงกุฏพระพุทธเจ้า ทั้ง 9 จบไปพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ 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 ด้วยอานุภาพแห่งพระคาถามงกุฏพระพุทธเจ้าทั้ง 9 จบนี้ ขอให้ทุกท่านได้รับความสงบใจ ปลอดภัยจากอุปสรรคทุกประการ มีกำลังใจที่มั่นคง มีโชคลาภ และมีสิริมงคลในชีวิตประจำวันทุกวันนะคะ สาธุ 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 หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้ Phorn Khwamsuk ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ